วิว กุลวุฒิโชว์ฟอร์มเยี่ยมล้มมือหนึ่งจากจีนเข้ารอบรองชนะเลิศ แบดสาวคู่ผสมของจีนหวงหย่าเฉียง คว้าเหรียญทองเสร็จ แฟนหนุ่มมาขอแต่งงาน ทีมชาติจีนยังครองอันดับหนึ่ง สิบสาม ทอง เก้า เงิน เก้า ทองแดง ฝรั่งเศสขึ้นมาที่สอง สิบเอ็ด ทอง สิบสอง เงิน สิบสาม ทองแดง และออสเตรเลียมาที่ สามสิบเอ็ด ทอง หก เงิน ห้า ทองแดง ผลงานที่น่าสนใจในวันที่ สอง สิงหาคม น้องวิว กุลวุฒิ วิทิตสาร โชว์ฟอร์มเยี่ยมล้มมือหนึ่งของโลก ชืออยู่ฉี ยี่สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สิบ เข้ารอบรองชนะเลิศ เหรียญทองประจำวันที่ สอง สิงหาคม ซิงโครไนซ์ สปริงบอร์ด สาม เมตรชายจากจีนได้ไป ปืนยาว สามร้อยห้าสิบ เมตร สวิตเซอร์แลนด์ เทนนิสคู่ผสมเช็กเกียคว้าเหรียญทอง ยูโด ร้อย กิโลกรัมชาย ฝรั่งเศส เจ็ดสิบแปด กิโลหญิง บราซิล หญิงธนูทีมผสมเกาหลีใต้ บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing หญิง ออสเตรเลีย ทางฝ่ายชายยอริสโดเด ฝรั่งเศส ว่ายน้ำทำลายสถิติโอลิมปิกอีกแล้วครับ เดี่ยวผสม สองร้อย เมตรชาย เลอลอง มาชองฝรั่งเศส กรรเชียง สองร้อย เมตรหญิง เคลลี่แมคคอน ออสเตรเลีย ส่วนฟรีสไตล์ ห้าสิบ เมตร คาเมรอน แม็กอีลอย ออสเตรเลีย ไม่ทำลายสถิตินะครับ ฟุตบอลชายโอลิมปิกรอบก่อนรองชนะเลิศ อียิปต์เสมอกับปารากวัย หนึ่งประตูต่อหนึ่งในเวลาต้องยิงลูกโทษ ชนะไป ห้าประตูต่อสี่ ฝรั่งเศสชนะอาร์เจนตินา หนึ่งศูนย์ โมร็อกโกชนะอเมริกาไป สี่ศูนย์ คู่สุดท้ายผิดความคาดหมาย ญี่ปุ่นพ่ายสเปนไป ศูนย์ประตูต่อสาม รอบรองชนะเลิศโมร็อกโกพบสเปนวันที่ ห้า สิงหาคม ยี่สิบสามนาฬิกา อีกคู่ฝรั่งเศสพบอียิปต์ สองนาฬิกา ทีมจากแอฟริกามาแรงนะครับ เข้ารอบรองสองทีม เทนนิสชายคู่รอบชิงชนะเลิศ เย็นวันนี้ ห้าโมง สหรัฐพบกับออสเตรเลีย ชายเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศ คาร์ลอส อัลคาราซพบกับโนวัค ยอโควิช เย็นนี้นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกา หญิงเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศ ชินเหวินเจิ้งจากจีนพบดอนน่าเวคิชจากโครเอเชีย เทนนิสคู่ผสมรอบชิงเมื่อวาน เช็กเกียคว้าเหรียญทองไปชนะจีน วอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติจีนชนะฝรั่งเศสไป สามศูนย์ ทีมชายฝรั่งเศสแพ้สโลวีเนียไป สองสาม อียิปต์แพ้บราซิล ศูนย์สาม และอาร์เจนตินาแพ้เยอรมันไป ศูนย์สาม บาสเกตบอลหญิงสหรัฐอเมริกาชนะเบลเยียมไป แปดสิบเจ็ดต่อเจ็ดสิบสี่ ทีมชายออสเตรเลียแพ้กรีซไป เจ็ดสิบเอ็ดต่อเจ็ดสิบเจ็ด แคนาดาเฉือนสเปนไป แปดสิบแปดต่อแปดสิบห้า บราซิลถล่มญี่ปุ่นไป หนึ่งร้อยสองต่อแปดสิบสี่ คะแนนสรุปเหรียญรางวัลหลังแข่งวันที่ สอง สิงหาคม มังกรจีนยังครองอันดับหนึ่งด้วย สิบสาม เหรียญทอง เก้า เหรียญเงิน เก้า เหรียญทองแดง ฝรั่งเศสเจ้าภาพมาอันดับสอง สิบเอ็ด ทอง สิบสอง เงิน สิบสาม ทองแดง ออสเตรเลียขึ้นมาเป็นที่สาม สิบเอ็ด ทอง หก เงิน ห้า ทองแดง สหรัฐอเมริกาตกลงมาเป็นที่สี่ เก้า ทอง สิบแปด เงิน หกสิบหก ทองแดง ทีมชาติไทยขออีกนิดนะครับอีกนิดเดียว ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ